สวัสดีค่ะ น้องบัวขาวนะคะ เพศหญิงสีเบลอมูนันตาสีฟ้าค่ะ อายุก็ตอนนี้ หกสิบสี่ วันแล้วเนาะ น้องทำวัคซีนไปหนึ่งเข็มแล้วนะคะ อันนี้ก็คือน้องหาบ้านใหม่นะคะ น้องหลุดจองค่ะ น่ารักค่ะ แข็งแรงมากนะคะ ภาพนิ่งอาจจะไม่ค่อยมีให้นะคะสำหรับลูกค้าเหตุผลเพราะว่าก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ น้องก็แข็งแรงร่าเริงไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการถ่ายภาพนิ่งนะคะ ก็จะเห็นกันประมาณนี้ค่ะบัวขาวหันหน้ามาหามาสิลูกเนี่ยค่ะ อืมเขาก็จะเล่นเขาทุกวันนะคะ แบบนี้เลย <laughs> ภาพนิ่งไม่ค่อยมีค่ะ ใครสนใจก็หลังไมค์กับหมวยได้เลยนะคะ บัวขาว หนูเป็นผู้หญิงนะลูก